เขานางทองหลังจากการบูรณะแล้ว หลังจากเคยสำรวจเขานางทองเมื่อคราวสำรวจเส้นทางถนนพระร่วงเมื่อหลายปีก่อนนั้นได้มีส่วนผลักดันให้มีการบูรณะเขานางทอง นางทองนั้นตามตำนานเล่าว่า นางทองเป็นมเหสีของพระร่วงเจ้า ขณะนี้กรมศิลปากรได้บูรณะเขานางทองเรียบร้อยแล้วเราจึงได้ไปเยี่ยมชมอีกครั้งเพื่อบันทึกความภาคภูมิใจในแผ่นดิน เขานางทองอยู่ในเขตเมืองเก่าบางพานท้องที่อำเภอพระกระต่ายในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อสมัยสุโขทัยเป็นเมืองบางพานและเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากถึงประกาศตัวเป็นอิสรภาพไม่ขึ้นกับเมืองสุโขทัยจนกระทั่งพญาลิไทยได้เสด็จมาที่เมืองบางพานและนำรอยพระพุทธบาทมาประดิษฐานที่ยอดเขานางทองเพื่อแสดงถึงพระราชอำนาจทางพุทธจักรและอาณาจักรของพระองค์อยู่เหนือเมืองบางพานดังหลักฐานในจารึกนครชุม ทางขึ้นเขานางทองได้ทำใหม่ทั้งหมดสะดวกสบายไม่สูงชันเกินไปทันสมัยท้าทายกับท่านที่ต้องการออกกำลังกายความสูงกำลังพอดีที่จะทดสอบสมรรถภาพของท่านว่าแข็งแรงพอหรือไม่ แต่เมื่อขึ้นถึงยอดเขาจะมองเห็นทิวทัศน์ที่งดงามมากรอบทิศทางลมพัดเย็นสบายหายเหนื่อยราวกับปลิดทิ้งถ้าขึ้นมาชมแล้วจะรู้สึกว่า งดงามไม่เหมือนที่ใดในประเทศไทยเพราะสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางจริงๆบนยอดเขามีสิ่งก่อสร้างที่ได้รับการบูรณะแล้วหลายสิ่ง อาทิเช่น เจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งเดิมเป็นเพียงกองศิลาแลงเท่านั้นสภาพถูกขุดค้นอย่างไม่มีชิ้นดี ได้รับการบูรณะแล้วในบางส่วนทำให้เห็นองค์เจดีย์รูปทรงพุ่มข้าวบินอยู่บนยอดที่สูงที่สุด สภาพน่าทัศนากว่าเดิมฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายเจดีย์วัดกะโลไทยที่เมืองกำแพงเพชร ที่ให้เห็นถึงศิลปะของสุโขทัยอย่างสมบูรณ์ อีกยอดหนึ่งของเขานางทองซึ่งอยู่ไม่ห่างกัน ลักษณะเป็นมณฑปขนาดที่พอดีกับการประดิษฐานรอยพระพุทธบาท เดิมถูกขุดลงไปลึกกว่า 4 เมตรน่าเสียดายที่รอยพระพุทธบาทไม่อยู่ที่เขานางทองเสียแล้ว ถ้ามีโอกาสเอากลับมาประดิษฐานที่เขานางทองอีก จะทำให้เขานางทองมีผู้คนมาชมและมานมัสการรอยพระพุทธบาทมากมายอย่างแน่นอน ถัดไปอีกยอดหนึ่งไม่ไกลกันมีลักษณะคล้ายวิหาร รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างราว 10 เมตร ยาวราว 30 เมตร ตามแนวสันเขา น่าจะเป็นที่พักผ่อนของพระมหากษัตริย์ ที่ขึ้นมาบูชารอยพระพุทธบาทบนยอดเขานางทอง หรือเมื่อประชาชนขึ้นมาบูชา อาจมานั่งพักที่วิหารแห่งนี้ ใกล้กับวิหารมีบ่อเก็บน้ำสำหรับใช้ดื่มกินบนยอดเขา นับเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของคนไทย เขานางทองมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองน่าสนใจ ตั้งอยู่ริมถนนพระร่วง มีลักษณะที่งดงามเหมาะสมและลงตัว อยากให้ท่านที่สนใจในประวัติศาสตร์สุโขทัย ได้ลองมาเที่ยวชมเขานางทองสักครั้ง ท่านจะดื่มด่ำกับธรรมชาติที่งดงามแบบท้องทุ่งไทย และได้บุญที่ชมโบราณสถานบนเขานางทอง และได้ทดลองสมรรถภาพของร่างกายว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่ ราว 20 กิโลเมตรจากกำแพงเพชร ถ้าท่านไปชมแล้ว ท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะ ขอนำคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชรอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นโบราณสถานเขานางทองอยู่ในเขตอำเภอพานกระต่าย หรือว่าเมืองบางพานในอดีตการนะคะ วันนี้เรามากับท่านอาจารย์ Santi Apairach นะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสำรวจเขานางทองดูอะไรกันบ้างคะอาจารย์
เขานางทองนี่เรามาสำรวจครั้งหนึ่งแล้วก่อนที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมากตอนที่เรามาสำรวจถนนพระร่วงนะฮะเราผ่านมาแล้วก็ทำหนังสือขอให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ
นะฮะกรมศิลปากรได้บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้มาดูเลย
ค่ะ
นะเราจะมาชมกันวันนี้ว่า บูรณะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
สวยสักแค่ไหนเหมาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของกำแพงเพชรแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ บริเวณเขานางทองตรงนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเขาเราก็ต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไปใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์คะ กี่ขั้นคะ
ยังไม่รู้ยังไม่ได้มาเลยฮะตั้งแต่มาครั้งแรกเมื่อก่อนปีนขึ้นไป แบบไม่มีบันไดนะฮะปีนทางชันขึ้นไปเลยฮะสนุกมากวันนี้เราจะลองขึ้นบันไดดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขานางทองนี่มีประวัติความเป็นมานะฮะ
ค่ะ ในช่วงของพระเจ้าลิไทยอีกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ พญาลิไทยนำ รอยพุทธบาทนะฮะ
ค่ะ
พุทธบาทจำลองมาประดิษฐานที่นี่นะครับที่ยอดเขานางทองนี่เขียนไว้อย่างชัดเจนทีเดียวแล้วก็มีประวัติเรื่องของนางทองมากมาย
ค่ะ
เกี่ยวกับเขานางทองเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ทางด้านบนของเขานางทองแล้วนะคะตรงณจุดที่เรายืนอยู่นะคะ คือบริเวณเจดีย์
ครับ
บริเวณเจดีย์เนี่ย น่าจะเป็นรูปทรงอะไรคะอาจารย์คือตอนนี้เรามองไม่ออกเลย
น่าจะเป็นทรงระฆังคว่ำอะไรฮะทรงระฆังคว่ำ
เจดีย์อยู่บนภูเขาเลยนะคะ
หรืออาจจะเป็นทรงพุ่มกวินก็ได้นะฮะดูไม่ออก
ค่ะ
คนบูรณะก็บูรณะแค่ฐานสี่เหลี่ยมเฉยๆ
ค่ะก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางด้านบนแล้วนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับโบราณสถานเขานางทองให้กับทางคุณผู้ชมได้รับทราบกันนิดนึงนะคะอาจารย์
คำว่านางทองนี่นะฮะ
ค่ะ
นางทองนี้ น่าจะเป็นลูกสาวหรือว่า ราชธิดาของเจ้าเมืองบางพานนะ
อืมค่ะ
แล้วได้เป็นมเหสีของพระร่วง
อ๋อ
พระร่วงมีบริเวณนี้ทั้งหมดทั้งกำแพงเพชรก็เป็นบริเวณของ เมืองบริวารของพระร่วงนะฮะ
ค่ะ
เขานางทองหรือเมืองบางพานนี่ก็ใช่ พระร่วงคงจะมาแต่งงานกับนางทองนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะขยายอาณาเขตนะฮะ แล้วต้องมีการเล่าว่าที่เนี่ยนะฮะที่มีจระเข้มาคาบนางทองไปนะฮะ
ค่ะ
พญานาคมาคาบนางทองจระเข้มาคาบนางทองจะไปไว้ที่จระเข้ปูนอย่างที่เราทราบนะครับก็เป็นตำนานให้เข้ากับเรื่องราวของเขานะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเขานางทองนั้น เป็นเขาลูกย่อมลูกหนึ่ง
ค่ะ
ที่พญาลิไทยนำ รอยพุทธบาทจำลองมาประดิษฐานไว้บนนี้ฮะ
ค่ะ
น่าจะ ในบริเวณนี้แหละครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่สูงที่สุดของเขานางทองฮะ
ค่ะ มีบันไดขึ้นมาทางเดินสะดวกค่ะแต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่รู้สึกอากาศดีมากเลยค่ะอาจารย์คล้ายๆกับเป็นจุดแลนด์มาร์คใน วัดช้างรอบที่อุทยานประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี้ยเราจะมองอาณาเขตรอบๆเมืองบางพานเนี่ยมองได้ กว้างมากเลยนะคะว่า
นับ10 กิโลนะ
ใช่ค่ะ
ที่มองไปนะสวยสวยทุกจุดเลยฮะสวยทุกจุดเลย
ค่ะ
คือขึ้นมาอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะแต่เมื่อมาถึงบนเขาแล้วหายเหนื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียดายที่กรมศิลป์ลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ขณะนี้ไม่มีคนมาชมเลยนะฮะ
ค่ะ
น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยอย่างพวกเราก็อยากจะเรียกร้องให้ทุกคนได้มาชมเขานางทองว่า พอขึ้นมาแล้วสวยมาก
แล้วบริเวณที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองเนี่ยอยู่บริเวณไหนคะอาจารย์
น่าจะอยู่ยอดเขาอีกลูกนี้นะฮะแต่มันมีอีกยอดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น แต่เดิมเนี่ยเขาจะขุดเข้าไปทะลุนะฮะทะลุเข้าไปข้างในเลยจนถึงกันสองด้านคนก็คิดว่าเป็นอุโมงค์นะจริงๆแล้วเป็นรอยขุดเพื่อหาพระเครื่องพระของโบราณนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้กรมศิลปากรบูรณะปฏิสังขรณ์เรียบร้อยแล้วไม่มีร่องรอยนั่นเลยนะฮะอย่างเห็นสภาพที่เราเห็นเนี่ยครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาเราพบคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านหรือว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นข้างล่างนี้จัดแสดงโบราณวัตถุ
คงจะสิ่งที่พบบนเขานางทองเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่ได้เข้าไปเหมือนกันฮะ เพราะว่าเขาเพิ่งบูรณะเสร็จนะฮะ
โอกาสหน้าคงจะได้เข้าไปชม
เข้าไปชมกัน
นะคะเดี๋ยวเราไปชมรอยพระพุทธบาทจำลองกันนะคะบริเวณ ด้านหลังนี้กันนะคะอาจารย์